ครับ นี่คือ รัตนบุรีโฮมสเตย์นะครับ อยู่ที่จันทบุรีนะครับ บรรยากาศสวยงามมากนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วง รับประทานอาหารนะครับ ของทางรัตนบุรีเขาจัดให้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมส่งทั่วไทยนะครับ ผมมีโอกาสมาที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ตรงนี้ที่ผมยืนตรงนี้คือ โฮมสเตย์ที่ยอดฮิตที่สุดในย่านนี้นะครับ คือตั้งอยู่ที่อำเภอแหลมสิงห์นะครับ รัตนบุรี โฮมสเตย์นะครับ เป็นโฮมสเตย์สไตล์ บรรยากาศภาคเหนือเลยทีเดียวเลยนะครับ จัดสวนจัดแต่งบรรยากาศได้งดงามลงตัวทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมด้านในดูนะครับ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ ติดตามไปครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นช่วงบรรยากาศช่วง 5-6 โมงเย็นนะครับ บรรยากาศสวยนะครับ แดดก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่ช่วงนี้กำลังจะสวยนะครับ จะถ่ายรูปก็สวยนะครับ ช่วงนี้ บรรยากาศดีมากนะครับ ท่านผู้ชมจะบอกว่า รัตนบุรีนี้ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ บรรยากาศ ส่วนด้านข้างๆก็จะตกแต่งประมาณนี้นะครับ เหมือน ภาคเหนือเลยนะครับ ก็จะเป็นยอดฉัดๆขึ้นอย่างนี้นะครับ บรรยากาศดีนะครับ จะเป็นโฮมสเตย์ที่ สวยอีก บรรยากาศหนึ่งนะครับ ในย่านนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นที่สุดในย่านนี้เลยนะครับ ไม่เหมือนใครนะครับ การตกแต่ง นี่ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ ของรัตนบุรีนะครับ บรรยากาศสวยงามนะครับ นี่ครับบรรยากาศช่วงประมาณสัก6 โมงเย็นนะครับ ของโฮมสเตย์นะครับโฮมสเตย์รัตนบุรีของ อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ช่วงประมาณ6 โมงเย็นนะครับ เป็นโฮมสเตย์ที่ ยอดฮิตที่สุดในย่านนี้เลยนะครับ ถือว่าโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ที่สุดใน ย่านอำเภอแหลมสิงห์หรือ ตรงนี้นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ท่านผู้ชมดู บรรยากาศสุดยอดเลยนะครับ ถือว่าสวยงามมากนะครับ ศิลปะหรือการตกแต่งการสร้างต่างๆนี้ ไม่แน่ใจว่าได้ เอกลักษณ์มาจาก ไหนบ้างคือ จะเป็นทางอินโดหรือ ภาคเหนือก็ได้นะครับ บรรยากาศประมาณนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ อากาศดีนะครับ ไม่ร้อนช่วงนี้ออกมาถ่ายรูปเซลฟี่กันสวยๆได้นะครับ เดินรอบๆรัตนบุรีโฮมสเตย์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชม ห้องอาหารต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ ครับมาดูกันครับท่านผู้ชมนี้คือบรรยากาศภายในห้องอาหารที่รัตนบุรีโฮมสเตย์เขาจัดรับรองนักท่องเที่ยวที่มาพักที่โฮมสเตย์ตรงนี้นะครับ คือเขาจะจัดเป็นพิเศษนะครับ หมายถึงนักท่องเที่ยวแต่ละห้องมาเป็นกลุ่มเขาก็จะจัดเป็นโต๊ะของ โซนใครหมายถึงว่าโต๊ะนี้เขาจะเขียนชื่อไว้เลยนะครับ ว่าท่านมาพักห้องหมายเลขนี้ก็จะนั่งโต๊ะนี้เขาจะจัดไว้ให้เลยนะครับ ถือว่าบรรยากาศโอเคทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็ ผม รู้สึกเป็นกันเองมากนะครับ ว่าเหมือนมาเที่ยวตรงนี้หมายถึงว่า เราสามารถขึ้นร้องเพลงได้แจมกับนักดนตรีที่เขาจัดไว้ให้ หรือว่าพนักงานเด็ก ที่ต้อนรับเขาก็ให้ขึ้นไปร้องเพลง แล้วก็ชักชวนคนที่มาเที่ยวแจมเข้าไปด้วยถือว่าบรรยากาศเป็นกันเองเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม แล้วก็อยากร้องเพลงอะไรก็เดินไปบอก ทางเจ้าหน้าที่ของที่ดูแลเครื่องเสียงดนตรีนี่ก็บอกเขาได้เลยนะครับ ว่าอยากร้องเพลงอะไรเขาก็จะจัดให้เลยนะครับ ส่วนอาหารนี่เป็นอาหารซีฟู้ดไม่อั้นเลยนะครับ คือดูครับปูตัวใหญ่ ๆ เลยนะครับ ตัวใหญ่ ๆ แบบนี้คือให้ไม่อั้นเลยนะครับ หมายถึงว่าท่านกิน จนอิ่มเลยนะครับ อิ่มจนแบบถ้าไม่พอก็ขอจากเจ้าหน้าที่น้องพนักงานเขาจะมาเติมให้เราตลอดเลยนะครับ ถ้าเกิดหมดก็เรียกมาเติมได้ตลอดเลยนะครับ พวกอาหารซีฟู้ดของอาหารทะเลแบบนี้นะครับ จัดให้เต็มเลยนะครับผม ครับวันนี้คือผมทานอาหารไปได้สักระยะหนึ่งก็บังเอิญท่านผู้บริหารหรือเจ้าของรัตนโฮมสเตย์ตรงนี้ท่านเดินเข้ามาทักทายพูดคุยด้วยกัน กับผมนะครับ ผมก็พูดคุยแล้วก็ทักทายกับท่านถือว่าเป็นมิตรเป็นกันเองมากท่านไม่ถือเนื้อถือตัวอะไรมากเลยนะครับ พูดคุยแบบเป็นกันเองเลยนะครับ จริงๆผมได้อัดคลิปหรือถ่าย กับท่านพูดคุยกับท่านไว้แต่ว่าบังเอิญผิดพลาดทางเทคนิคไม่รู้อะไรคือมือไปโดนลบแล้วก็ทิ้งไปแล้วกู้คืนไม่ได้เสียดายโอกาสอยู่นะครับ ถ้าไม่งั้นผมก็จะเอาให้ท่านลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ แต่ก็ยังดีก็ยังเหลือภาพนิ่งเอาไว้แล้วก็ได้มาลงถือว่าเป็นภาพที่ประทับใจอีกภาพหนึ่งนะครับถ้าได้ถ่ายกับ ท่านเจ้าของรัตนบุรีโฮมสเตย์ตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นบรรยากาศและเป็นมิตรที่ดีมากนะครับท่านผู้ชม ครับหลังจากทานข้าวเสร็จก็เดินออกมาเก็บภาพช่วงบรรยากาศช่วงกลางคืนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ นี่คือ รัตนบุรีโฮมสเตย์นะครับ อยู่ที่จันทบุรีนะครับ บรรยากาศสวยงามมากนะครับ ท่านผู้ชม มาดูกันนะครับ นี่ครับ คือภาพอยู่ข้างหลังของผมนี้คือจะเป็นอีกโซนด้านหลังนะครับ บรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ สวยงามจริงๆครับ เหมือนเนรมิตได้นะครับ นี่ครับ ภาพกลางคืนยิ่งสวยนะครับ นี่คือโซนด้านหลังนะครับ เดี๋ยวโซนด้านหน้าเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ท่านผู้ชมดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะถ่ายมาโซนด้านหน้าก็จะสวยไม่แพ้กันนะครับ เพราะว่าจะเห็น โดมที่อยู่ตรงด้านตรงกลางนี้ครับ จะเป็น โซนอาหารนะครับ แล้วก็มองมาก็จะสวยนะครับ ไม่แพ้กันเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับ โอเคนะครับ มุมนี้ถือว่าเป็นมุมสวยเลยนะครับ เป็นมุมที่ช่วงกลางคืนนี้สวยมากนะครับ เพราะว่าจะเป็นมุมด้านหน้าของรัตนบุรีนะครับ ตรงนี้ก็ จะเป็น สวนดอกไม้อยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวขยับมาอีกนิดนึงนะครับ ตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับ นี่ครับ จะมองไป เป็นมุมกว้างแล้วก็จะเห็น เป็นฉัตรของหลังคานะครับ ถือว่าสวยงามมากนะครับท่านผู้ชม ไฟประดับแล้วก็สาดแสงส่องลงน้ำเนี่ย สะท้อนลงน้ำถือว่าสวยมากครับ นี่ครับท่านผู้ชม ด้านข้างก็จะเป็นโฮมสเตย์เป็นห้องนะครับ ให้นักท่องเที่ยวมาพักผ่อนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะ แพนดูข้างๆให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนกลางคืนโอเคเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมสวยงามมากครับ นี่ครับ ส่วนด้านหน้านะครับของ รัตนบุรีนะครับ โฮมสเตย์ที่ตั้งอยู่พิกัดอยู่ที่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัด จันทบุรีนะครับ นี่ครับ เดินมาด้านหน้าตรงมุมนี้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะมายืนอยู่ตรงจุดกลางนี้ครับ แล้วก็จะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูตรงๆตรงนี้นะครับ สวยมากนะครับท่านผู้ชม ด้านข้าง นี้ก็จะเป็น ห้องพักให้นักท่องเที่ยวนะครับ เป็นห้องขนาดใหญ่นะครับ น่าจะรองรับได้หลายคนนะครับ จะมีหลายไซส์นะครับก็เริ่มต้นอยู่ที่ห้องอยู่ที่ รับรอง3ท่านขึ้นไปนะครับ นี่ครับ สวยมากครับท่านผู้ชมบรรยากาศดีมากนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะซูมตรง กลางตรงนี้นะครับก็ จะเป็น ห้องอาหารร้านอาหารให้นักท่องเที่ยวนะครับตรงนี้นะครับ ที่จะมาทานอาหารตรงนี้นะครับเป็นแบบบุฟเฟ่ไม่อั้นนะครับ ช่วงประมาณเริ่มตั้งแต่6 โมงขึ้นไปนะครับ เป็นบุฟเฟ่ซีฟู้ดนะครับ จัดหนักเลยนะครับอาหารนะครับ นี่ครับ นี่ครับถ่ายท่านผู้ชมดูนะครับบรรยากาศ ข้างๆก็จะเป็นสะพานไม้เดินไป นี่นะครับ ครับเก็บภาพบรรยากาศช่วงกลางคืนให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับเป็นภาพที่สวยงามมากนะครับไฟสะท้อนส่องแสงลงกระทบกับน้ำนะครับถือว่าเป็นภาพที่สวยงดงามมากทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ครับค่ำคืนนี้บรรยากาศราตรีนี้ก็จะ หยุดกับบรรยากาศภาพสวยๆไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้ถ่ายบรรยากาศช่วงเช้าให้ท่านผู้ชมได้ชมกันต่อนะครับไว้เจอกันนะครับเก็บภาพบรรยากาศอาหารเช้าให้ท่านผู้ชม ได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าอาหารเช้าของรัตนบุรีโฮมสเตย์เขาจัดให้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับครับโอเคนะครับท่านผู้ชมช่วงเช้าไว้เจอกันอีกนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นอาหารเช้าของทางรัตนบุรี นะครับประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้าวต้มนะครับ ฮอทดอกนี้ก็เป็นผัดไทยนะครับ ก็วันนี้ผมต้องจากลาท่านผู้ชมไปด้วยภาพของบรรยากาศอาหารเช้าตรงรัตนบุรีโฮมสเตย์ตรงนี้นะครับ และถือว่าได้มาเที่ยวรัตนบุรีโฮมสเตย์ตรงนี้ได้สัมผัสบรรยากาศต่างๆที่ เราไม่เคยได้มาสไตล์แบบนี้ก็ถือว่าประทับใจหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศล่องเรือชมเหยี่ยวแดงนะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ของผมด้วยเหมือนกันนะครับ และฝากท่านผู้ชมตามช่องส่งทั่วไทยด้วยนะครับ เอาไว้โอกาสหน้าผมจะนำคลิปดีๆ มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามส่งทั่วไทยด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิป ต่อไปนะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ